สวัสดีครับผู้ชมเรากลับมาพบกันเลยนะครับวันอยู่เกม Pizza Delivery ฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมเมื่อปี 2013 ฮะ เป็นเกมส่งพิซซ่าในตำนานที่มีอยู่ 2 ภาคฮะ นี่คือภาคแรกหรือภาค 0.1 ฮะ คือไอ้หนุ่มส่งพิซซ่าท้ายปีใช่นะฮะ อีกไม่กี่วันหรือคลิปที่ผมกำลังจะลงนี้ น่าจะเป็นวันที่ปีใหม่พอดีฮะ หรือพูดง่ายๆคือครบรอบ 10 ปีพอดีฮะ ครับผม เกมนี้คือเกมส่งพิซซ่าบ้านสุดท้ายที่เราจะต้องไปเผชิญกับเจ้าบ้านที่ผู้เกี่ยวกาดเขากำลังหิวโหย อาจจะโซยเราเป็นอาหารเย็นก็ได้ ไม่อาจจะเป็นอาหารค่ำครับผม ถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่น แต่ผมเคยดูมาแต่ก็นานมากแล้วลืมไปหมดละจำได้แค่ว่ามันเคยมีเกมนี้อยู่ โอ้สายแล้วสิกูจะไปต้องไปส่งบ้าน พิซซ่าบ้านสุดท้ายอ่ะต้องรีบไปส่งแล้วรีบกลับบ้านแล้วมีคนยืนยิ้มด้วยนะเมื่อกี้แบบยิ้มแบบยี่ฟันแบบยี่พิซซ่าแล้วนี่คือพิซซ่าอะไรอ่ะ มันคือพิซซ่าฮะมันคือพิซซ่าฮัทฮะ ในไทยนี่จะมีพิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานีแล้วก็โดมิโนวะแล้วก็แบรนด์อีกหลายเจ้าที่ผมไม่รู้จักฮะ ผมรู้จักอันนี้ฮะ แล้วก็อะไรนะ อะไรมาม่าป้าป้าอะไรสักอย่างอ่ะ ที่อยู่อิตาลีอ่ะใช่ปะ โอ้โห เป็นบ้านที่แบบว่าอยู่เดี่ยวกลางภูเขา มีเพลงด้วยนะชิบหายแล้วสิ ผมต้องรีบโดดหนีฮะ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่ก็แบบว่าเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์เรื่องเพลงเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบปัจจุบัน YouTube มันร้ายแรงมาก ทางการก็ผมก็ต้องปิดเสียงไว้ฮะ ไม่ให้คนอื่นได้ยินกิ้งกองส่งพิซซ่าครับ ไข่อ่ะ เด็กส่งพิซซ่าครับผม เธอมาร้องนายก่อนนะ เดี๋ยวฉันวางตังไว้ให้ข้างบนน่ะ เข้ามาสิครับผมเดี๋ยวคุณอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนไม่รู้ อีกเพลงไม่ได้ด้วย โอ้โห ถ้าใครอยากลองฟังเพลงนี้ฮะ เพลงนี้ชื่อว่า Smooth Criminal ฮะ เดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ให้ ถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังได้ว่าเพลงเป็นยังไง มันเป็นเพลงของไมเคิลแจ็คสัน บุคคลในตำนานที่เสียชีวิตไปนานแล้วฮะ ฉันต้องหาที่วาง อ๋อ ฉันต้องวางพิซซ่าไว้บนโต๊ะ ไม่ใช่บนพื้น จะบอกบนพื้นเฉย วางแล้ว ถึงคุณผู้ชมจะไม่ดีแต่เพลงมันมากฮะ เพลงสนุกมาก เฮ้ย เอา แล้ว กูกำลังจะเดินไปทำนู่นทำนี่แล้วไม่ไฟถึงดับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย what the fuck is that นึงนะ ผมสงสัยว่าทำไมจานนี้มานี่วะ แม่ม เกิดอะไรขึ้นครับผม แล้วมีน้ำปิดปิดไม่ใช่น้ำปิดปิดนะฮะแล้วหมายถึง มีซอสมะเขือเทศกำลังไหลพุ่งเป็น ยองใยอยู่ตรงนี้ ไหลมาอย่างกับฝักบัวนึงเราไฟไม่ใช่ไฟแช็กเราเก็บเทียนจากตรงนั้นมานะ แล้วแบบว่า ไฟแม่งเล็กมากผมมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ มีโทรศัพท์ด้วยบ้านแม่งโล่งมากบ้านแม่งโล่งมาก เหมือนจะเป็นพื้นที่สำหรับสับคนอะไรอย่างนี้เลย โอ้ my god โอ้โห แม่ม Holy moly ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แม่มเป็นไรอ่ะขอดูหน้าแม่มก่อน แม่มกำลังยืน T-pose นะไม่ใช่ยืนกำลังบินแบบทีกำลังลอยตัวแบบท่า T-pose นะไม่นะแม่ม ผมต้องตกใจแล้วรีบออกจากบ้านนี้ฮะ แต่ว่าดูจากสภาพผม ไม่ต้องเก็บตังค์อะไรแล้วฟรีเลยพิซซ่าถาดฟรี รีบออก เว้ยเลยพิซซ่ามันอะไรพิซซ่าทำไม เฮ้ยไอ้ห่าแกะกล่องเฮ้ยยังไม่ได้เก็บตังค์เลยนะเว้ย อีกแล้ว เพลงนี้ผมไม่รู้ฮะแต่ที่รู้คือ มันเคยเล่นอยู่ในหนังเรื่องอะไรนะที่มันอยู่ในเรื่องมาดากัสการ์ฮะ ที่ภาคที่มันกำลังหนีใครสักคนหนึ่งที่กำลังมาไอ้นั่นน่ะแล้วก็สิงโตมันไปจัดละครสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะใครอยากฟังก็ไปลองหาฟังนะฮะ โอ้ยแม่มลอยติดกำแพงแล้วแม่ไปจิ้งจกไปแล้ว รีบเก็บก่อนนะลิขสิทธิ์มันแรง เฮ้ยแม่ตกมาแล้ว ฮัลโหลแอนนี่เหรอ ช่วยด้วยใครอะใครเป็นใคร ช่วยด้วยผมติดอยู่ในบ้านหลังนี้บ้านอะไรนะ แล้วแกเป็นใครและแอนนี่ล่ะ พากูออกไปจากบ้านนี้ทีอะไรนะอย่ายินก่อนนายอยู่บ้านนายอยู่ในบ้านกันเหรอเดี๋ยวเราไปหานะ จะพูดไม่ถูกแล้วอ่ะแบบสั่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวเขาอธิบาย วางสายแล้วเขาตัดสายแล้วไปแล้วเขาตัดสายแล้วฮะเขาบอกให้เรารออยู่ในบ้านใช่ป่าวะหรือไปรอที่หน้าประตูวะ ไม่รู้ฮะผมต้องเล่นตามไดล็อกฮะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งยังไง มีแสงไฟจากรถว่ะ ไม่ใช่รถส่งพิซซ่าแล้วรถส่งพิซซ่าปกติของต่างประเทศก็จะแบบมาแค่มอไซค์ฮะ ในไทยก็มามอไซค์เหมือนกัน ใครอยู่ในนั้นน่ะนั่นใครอ่ะผมเด็กส่งพิซซ่าฮะแอนนี่ล่ะ โอ้เลยแม่งทุบประตูด้วยแม่งถีบประตูเลยตายแล้วอะไรนะ ร่างเธอลอยไปมา อะไรของคุณเนี่ยบ้าเนี่ย เกี่ยวกูโทรเรียกตำรวจด้วยได้โปรดเปิดประตูที ผมไม่ได้เป็นคนล็อกมัน ไหนต้องหาทางละฟังฉันนะ ไอเวน <laughs> ผมจะบอกกันดิว่าแหละออกมาเดี๋ยวนี้โอเคขึ้นไปหยิบกุญแจที่ข้างบนนะมันอยู่ในเชลฟ์แปลซะโอเค ผมนี่ต้องแบบรีบแปลเพราะว่าไดล็อกแม่งไปไวมาก <laughs> บ้านหลังนี้มันมีเวทมนต์อุ้ยหายไปแล้ว แอนนี่หายไปแล้ว เป็นไง shelf ไหนวะ shelf ไหนวะ shelf นี้เหรอ กุญแจไม่อยู่ตรงนี้ชิบหายละแล้วตัวเราแบบกำลังโวกเวกโวยวาย กุญแจไม่ได้อยู่ตรงนี้ช่วยด้วย เฮ้กุญแจไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะช่วยหน่อยสิ ไม่รู้ เฮ้คุณอยู่ตรงนั้นไหมอะ หาละ โอ้ my god พิซซ่าตกตามพื้นเต็มไปหมดเลยแล้วตังกูอะ หุ้ย อะไร เสียงอะไรวะ แล้วพิซซ่าแม่งตกงี้แล้วผมจะเก็บตังค์ไงน่ะตังค์ไม่ได้ละตังค์ไม่ได้ต้องเสียตัวให้ผีอีกหรือวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้านนี้เลี้ยงไหมฮะ แล้วควันมาจากไหนวะ เฮ้ยอะไร อุ้ยไม่ นี่ใครอะ ไอคนนั้นวะไอคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าวะมันโหมันลอยท่าทีโพสเลยอะแล้วแบบตัวเนื้อตัวแบบว่าไฟแบบเกียมไปข้างนึงเหมือนโดนดูดวิญญาณไปนิดนึงแล้วอะแล้วแบบโดนจับลอยก่อนอะแล้วค่อยมาเอาตัวเราก่อนแล้วก็ไปดูดกันให้หมดเลยอะ บ้านนี้มันดูดกันช้าไม่งั้นคงไม่มีปล่องไฟตรงนี้หรอก โอ้ยนี่ก็เปิดเพลงอันนี้จังเลย หรือว่า วิ มีคนโทรมา หันหลังไป ตาม พิซซ่ามา โอ้โห โอ้ยแล้วแบบว่าหน้ามืดตามัวมากเลยอ่ะ แล้วผมต้องตามพิซซ่าอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวแม่งวางเกลื่อนเลยอ่ะโอ้โหผู้จัดการกูด่าเละแน่เลย ผมไม่รอดละฮะผมน่าจะโดนไล่ออกเหมือนสไปเดอร์แมน คล้ายๆสไปเดอร์แมนอะโทบี้แม็กไกวร์อะผมต้องโดนไล่แน่นอนเลยอะออกจากงานอะโอ้โห หลังจากนั้นผมก็ต้องเป็นสไปเดอร์แมนแทนอะ ทำงานเป็นคนถ่ายรูปของสำนักงานของสักที่หนึ่ง โอ้ยเละจบแล้วงานกู หรือผมอาจจะไม่ได้ไปเป็นสไปเดอร์แมนก็ได้ฮะผมอาจจะโดนดูดวิญญาณก่อนไปก็ได้ โอ้ยแมมแมม แมม โอ้โหแล้ว T-pose กันระนาวเลยตรงนี้และนี่ก็ T-pose แบบลอยตัวด้วยแล้วต้นไม้แม่งก็ขยับไปมานี่ พิซซ่า เอาหน้าจุ่ม อร่อยจัง ขอบคุณที่เล่นนะ สุขสันต์10 ปีฮะสำหรับพิซซ่าไดอารี่ฮะเฮ้ยเดลิเวอรี่ฮะพิซซ่าเดลิเวอรี่ไม่ใช่ไดอารี่ฮะครับผมนี่คือเกมสั้นๆยังมีภาค2ต่อนะฮะแต่ไปเจอกันคลิปหน้าฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย